สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้อาจจะมาแปลบทสัมภาษณ์จาก W Korea ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของลิซ่าวัย ยี่สิบหก ปี ลิซ่า BLACKPINK ให้อารมณ์ดนตรีของ Celine ผ่านการสัมภาษณ์กับ W Magazine โดยในบทความมีภาพของลิซ่าในหลายท่วงท่าและอิริยาบถประกอบบทความเช่น ผ้าสักหลาด ผ้าพันคอ เสื้อชีฟอง เข็มขัดหนัง กางเกงยีนต่างหูและรองเท้าบูท เดรสผ้าพันคอและเสื้อกั๊กประดับอัญมณีระยิบระยับ เดรสประดับริบบิ้นโค้ทหนังและรองเท้าบูทประดับหัวเข็มขัด เสื้อและกางเกงหนังประดับเลื่อม เสื้อบราวส์ประดับริบบิ้น ชุดทักซิโดและรองเท้าส้นสูง เสื้อโค้ทหนังแต่งกระดุมและเดรสแต่งริบบิ้น ทุกชิ้นมาจาก Celine by Hedi Slimane W Korea เริ่มต้นบทสัมภาษณ์ว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีการเล่นเพลงฮาร์ดร็อกในกองถ่าย ราวกับว่าได้ย้ายเอาฉากของ Celine Women's Winter ยี่สิบสาม Collection ที่เคยจัดขึ้นที่ Walton Theater ใน แอล เอ เมื่อปีที่แล้ว ลิซ่าได้เผยว่า นานแล้วที่ฉันไม่ได้ใส่กางเกงยีน skinny มันแน่นมากจนฉันแทบจะงอเข่าไม่ได้ นานมากที่ไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ ดังนั้นมันเป็นความรู้สึกใหม่มาก ตลอดการแต่งตัวฉันรู้สึกถึงสิ่งที่ Hedi Slimane พยายามจะสื่อในคอลเลกชันนี้ ขณะที่ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนออกมา วิธีการเดินของฉันก็เปลี่ยนไปเอง กลายเป็นเด็กเท่โดยไม่รู้ตัวแม้ว่าจะเป็นแค่เสื้อยืดหรือกางเกงยีน ฉันคิดว่าพลังที่บรรจุอยู่ในเสื้อผ้านั้นแข็งแกร่งมากค่ะ สร้างความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่ และที่สำคัญที่สุด มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นฉัน แล้วนิตยสารก็ถามว่าอะไรคือ Celine ชิ้นแรกของลิซ่า ลิซ่าก็ตอบว่า กระเป๋าที่ฉันซื้อตอนวัยรุ่นตอนปลาย ฉันมองหากระเป๋าดีไซเนอร์ใบแรกของฉัน และย่าฉันก็แนะนำ Celine ค่ะ และฉันก็คิดว่าอยากซื้อตั้งแต่แรกเห็น ฉันขึ้นแท็กซี่ไปในตอนเช้าคนเดียว ทันทีที่ห้างเปิดเลย ฉันต้องเป็นลูกค้ารายแรกๆแน่ๆ ตอนนั้นทุกคนคงงงที่เห็นเด็กคนหนึ่งมาซื้อกระเป๋าด้วยตัวเองและนอกจากการถ่ายภาพแล้วสิ่งที่ฉันกับเอดี้มีเหมือนกันก็คือเราเลี้ยงหมากันทั้งคู่ค่ะ พอเจอกันก็จะถ่ายรูปหมาอวดกัน สุนัขของเอดี้ชื่อเอลวิสกำลังเพลิดเพลินกับวันหยุดพักผ่อนในแซงทราเบหรือนีสในขณะที่เลิฟสุนัขของฉันมักจะนอนอยู่บนโซฟาเสมอ มันตลกจริงๆ เมื่อเราพูดถึงเรื่องสุนัขของพวกเรา เหมือนว่าบทสนทนาจะไม่มีวันหยุดเลยค่ะ แล้วนิตยสารก็ถามต่อว่า มีความทรงจำในช่วงเวลาไหนในปีนี้ไหมที่ลิซ่าอยากจะเก็บไว้ตลอดไป ลิซ่าก็ตอบว่า แน่นอนค่ะ มันจะต้องเป็นโคเชล่าตอนที่ฉันยืนอยู่บนเวทีโคเชล่าครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ฉันไม่ได้กังวลอะไรมาก ฉันคิดที่จะแสดงบนเวทีเหมือนปกติโดยปราศจากความกดดัน แต่คราวนี้ฉันรู้แล้วว่าผู้คนมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อฉันอยู่บนเวที แถมยังได้รับเกียรติเป็น headliner อีกด้วย หลังจากจบเวที ฉันลงมาฉันก็เอาแต่ร้องไห้ ลองคิดดู ฉันรู้สึกกดดันมาตลอด ฉันจบการแสดงด้วยดีและลงเวทีมา แน่นอนว่ามีบางส่วนที่ยังเสียใจ แต่ยิ่งไปกว่านั้นฉันรู้สึกโล่งใจจริงๆค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดฉันมีความสุข ฉันคิดว่าโคเชล่าไม่ใช่แค่เทศกาลแต่เป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตของฉันไปเลย ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าฉันสนุกไปกับวัฏจักรของการ comeback ทำกิจกรรม ฝึกซ้อมหลังจากการทำกิจกรรม แล้วค่อย comeback อีกครั้ง อย่างไรก็ตามโคเชล่าเปิดใจให้ฉัน และฉันคิดว่าฉันพบวิธีที่จะสนุกสนานอย่างเต็มที่บนเวที ไม่ใช่แค่ฉัน แต่สมาชิกทุกคนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แม้ว่าจะเป็นการแสดงไม่กี่ชั่วโมง แต่ก็เป็นเวลาที่ได้ลิ้มรสการเติบโตเป็นอย่างมาก เป็นช่วงเวลาที่ได้รับแรงบันดาลใจมากมาย และเปี่ยมไปด้วยพลังงานดีๆ ขณะที่ดูการแสดงของนักดนตรีคนอื่นๆ ฉันก็ได้เห็นแนวทางใหม่ๆว่าฉันจะต้องทำแบบนี้ให้มากขึ้น ฉันคิดว่าฉันเป็นคนประเภทที่ไม่ต้องการปล่อยความคิดหรืออารมณ์ด้านลบๆออกไป ฉันพยายามไม่หมกมุ่นอยู่กับความคิดแย่ๆ เช่น ทำไมวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี หรือถ้าฉันอารมณ์ดีวันนี้ สิ่งต่างๆคงจะดีขึ้นกว่านี้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ฉันก็จะมองข้ามมันไป โดยคิดว่าวันนี้อาจมีวันแบบนี้ หรือครั้งหน้าฉันจะทำให้ดีกว่านี้ มันคือหัวใจของ Let it be อย่างแท้จริง ฉันรู้สึกสบายใจกับวิธีคิดนี้มากขึ้น แม้ว่าฉันจะรู้สึกแย่ ฉันก็มักจะพยายามอย่างมีสติ เพื่อให้มันดีขึ้นโดยเร็ว แม้กระทั่งในชีวิตประจำวัน ฉันเกลียดเวลาที่อารมณ์ร้ายของฉันถูกส่งต่อไปยังผู้อื่น และทำให้พวกเขาไม่สบายใจค่ะ แล้วนิตยสารก็ถามว่า ลิซ่าในวัยอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนแบบไหน ลิซ่าก็ตอบว่า เมื่อมีคนพูดว่า musician LISA หรือนักดนตรีลิซ่า มีหลายมุมมองที่อยู่ในใจฉัน แต่ฉันคิดว่าฉันมีอิสระมากกว่าใครๆ ฉันไม่มีอะไรปกปิด และไม่มีมุมอ่อนไหวมากนัก เมื่อถูกขอให้อธิบายถึงฉัน คำว่า super free เหมือนจะนิยามตัวฉันได้ดีเลยค่ะ นักดนตรีลิซ่าและ LALISA มโนบาลสองคำนี้จึงไม่แตกต่างกัน ฉันมักจะไม่โอ้อวดถึงความคิดและการกระทำของฉัน แม้แต่การเจอกันครั้งแรก ฉันก็จะแสดงออกและแสดงถึงตัวตนของฉันออกมา ไม่ตกแต่งตัวเอง เพราะคิดว่าต้องดูดีในสายตาคนอื่น ฉันจะคิดแค่ว่านี่คือฉัน สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉันในปีที่ผ่านมา คือหากมีอะไรที่อยากทำหรืออยากพูด ฉันจะทำมันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ฉันจะซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ และคำถามก็มีต่อว่า ความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลิซ่าคืออะไร ลิซ่าก็ตอบว่า การมีความสุข ทุกวันนี้ฉันพยายามดูแลเอาใจใส่ความสุขของตัวเองมากกว่าสิ่งใด ฉันตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์ต่อความสุขของตัวเอง ตราบเท่าที่ไม่ทำร้ายผู้อื่นค่ะ ลิซ่าในวัย ยี่สิบหก จึงตัดสินใจอย่างกล้าหาญเพื่อความสุข อยากใช้ชีวิตเพื่อตัวเองสักครั้งจริงๆจังๆสักที ฉันไม่รู้สิคะ บางทีอาจจะเข้าสู่วัยแรกรุ่นอย่างกระทันหัน เราเรียกสิ่งนี้ว่าวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิตใช่ไหมคะ แล้วลิซ่าก็หัวเราะค่ะ พออ่านบทสัมภาษณ์นี้จบทำให้พวกเราได้เห็นมุมมองทัศนคติความคิดและตัวตนของลิซ่าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเลยนะคะ ได้เห็นพัฒนาการทางความคิดของลิซ่าที่เติบโตขึ้นมากกว่าบทสัมภาษณ์ก่อนๆเยอะเลย ลิซ่าไม่ใช่โตแค่อายุ แต่เติบโตในทางความคิด การวางภาพการใช้ชีวิตชอบจริงๆที่ลิซ่าบอกว่าจะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อยากทำอะไรก็ทำ อยากพูดอะไรก็พูด ตราบเท่าที่ไม่ทำร้ายใคร อยากกล้าหาญตัดสินใจทำทุกอย่างต่อไปเพื่อความสุขของตัวเอง และพวกเราก็รับรู้ได้เลยค่ะว่า ทุกวันนี้ลิซ่ามีความสุขมากขนาดไหน จากรอยยิ้มของลิซ่าที่พวกเราได้เห็นผ่านสื่อกันต่างๆมากมาย เห็นแล้วพวกเราก็สบายใจ ได้ยินอย่างนี้แล้วก็สุขใจต่อจากนี้ไปขอให้ลิซ่าใช้ชีวิตให้คุ้มกับสิ่งที่ลิซ่าสมควรจะได้รับมันนะคะ พวกเรารักลิซ่าค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆสบายใจกันมากแล้วเนาะไม่ต้องห่วงลิซ่าคนเก่งของพวกเราแล้วนะคะ พวกเราแค่คอย support ให้กำลังใจเหมือนเดิม รักลิซ่ากันเหมือนเดิม หรือจะมากขึ้นก็ได้วู้ฮู้ดีจังมีแต่เรื่องดีๆ happy happy ยังไงเพื่อนๆเมนมาบอกรักลิซ่าขอให้ลิซ่ามีความสุขกันมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองกันด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย